เรื่องของ การ ลงทุนโครงการน้ำ ตามพรก.เงินกู้ 350,000 ล้าน ผมอยากจะชี้ให้เห็นในกรณีการดำเนินการนี้ว่าขณะนี้มีการเบิกจ่ายเพียงไม่ถึง 10% แต่กรณีที่สำคัญก็คือว่า พื้นที่ภาคอีสาน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พรรคเพื่อไทยนั้น อ้างว่าเป็นพื้นที่ ที่มีคะแนนนิยมสูงในฝั่งของรัฐบาล เป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทย แต่กลับได้รับการปฏิบัติ แบบลูกเมียน้อย เงินกู้ 350,000 ล้านที่รัฐบาลนี้กู้มานั้น เงินจำนวน ไม่ถึง 10% หรือแม้จะเพียง 5% เท่านั้น ที่ถูกจัดสรรไปยังพื้นที่ภาคอีสาน เงิน 300,000 ล้าน ตามชาร์ตนี้นะครับ จาก 350,000 ล้าน 300,000 ล้านจะถูกจัดสรรในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา และอีกเพียง 40,000 ล้านเท่านั้นที่อยู่ในลุ่มน้ำพื้นที่อื่นๆรวมทั้งพื้นที่ภาคอีสาน คุณเปิดอีกนะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ภาคอีสานที่มีแผนการสร้างอ่างเก็บน้ำก็ดี การจัดการการใช้ที่ดินก็ดีเท่านั้น มีเงินหรืองบประมาณเป็นหลักหมื่นล้านเท่านั้น และขณะนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานก็คือ ภัยแล้งที่เกิดขึ้นประมาณ 12 จังหวัดในปัจจุบัน แต่รัฐบาลไม่มีแนวคิดหรือโครงการใดๆ ที่จะจัดสรรเงิน เพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลย ท่านจัดเพียงเศษเงิน เหล่านี้ไปให้กับพื้นที่ภาคอีสาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างอ่างเก็บน้ำ การฟื้นฟูอนุรักษ์ป่า การจัดการผังการใช้ที่ดิน หรือปรับปรุงสภาพทางน้ำ เงินเพียงประมาณ 5% ของงบประมาณเท่านั้น ที่ท่านจัดสรรให้กับคนส่วนใหญ่ของประเทศ ผมยิ่งอยากจะย้ำให้เห็นครับว่าที่ท่านพูดว่าเป็นรัฐบาลของคนอีสานนั้น เป็นเพียงลมปากของรัฐบาล ท่านเห็นคนอีสานเป็นเพียงเครื่องมือ ในการเข้าสู่อำนาจ โดยไม่เคยสนใจที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ หรือสภาพที่ดินทำกินให้กับพี่น้องเหล่านี้เลย ตัวเลขต่างๆเหล่านี้เป็นสถิติที่ยืนยันข้อเท็จจริงดังกล่าว และเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของ การแก้ไขปัญหา อุทกภัย นอกจาก 350,000 ล้านนี้แล้ว การใช้เงิน 120,000 ล้านเมื่อปีที่ผ่านมา ซึ่งส่วนใหญ่นั้น มีโครงการ ที่อนุมัติไปในพื้นที่ภาคอีสาน และเลขาปปท.คือพันตำรวจเอกดุษฎี ได้ระบุชัด ว่าทุกโครงการที่จัดสรรลงไปตามงบกลาง 120,000 ล้านนั้นมีการทุจริตคอร์รัปชัน ผมจึงอยากจะถามรัฐบาลว่า
แถลงข่าว
หลังจากที่ได้ย้ายเลขาปปท.ไปแล้ว
เออแถลงข่าว
ท่านได้มีการดำเนินการ สานต่อ ผลการตรวจสอบของปปท.อย่างไรบ้าง หรือว่าย้ายเลขาปปท.ออกไปเพื่อกำจัดเสี้ยนหนาม ในการตรวจสอบการทุจริตและขณะนี้เรื่องดังกล่าวก็เงียบหายไปกับสายลม ไม่มีการหยิบยกขึ้นมาพูด หรือหยิบยกขึ้นมาดำเนินการหาผู้กระทำผิด ที่ทุจริตเงินคอร์รัปชัน จากเงินเยียวยา ปัญหาอุทกภัย นี่คือสิ่งที่รัฐบาลนี้
เรียนไป
ต้องตอบคำถามครับ เพราะนายกยิ่งลักษณ์เองยืนยันว่า จะป้องกันแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันและถือว่าเป็นวาระสำคัญของรัฐบาลนั้น แต่กลับไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งๆที่ปปท.มีการชี้มูล ชี้ความผิด และมีหลักฐานเพียงพอในการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ทุกโครงการในภาคอีสานมีการทุจริตคอร์รัปชัน แต่ไม่มีการดำเนินการใดๆเลยจากทางรัฐบาล นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องให้คุณยิ่งลักษณ์นั้นได้แสดงว่าตกลงแล้ว ที่พูดว่าจะป้องกันและ ปราบปรามการทุจริตนั้นเป็นเพียงลมปากของคุณยิ่งลักษณ์เท่านั้นเอง
ดีของ